สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้งกี่นะคะ มาในคอนเทนต์ ที่ 8 มนุษย์บทเรียนที่ 8 โชคชะตานะคะ ค่ะ คอนเทนต์นี้นะคะ เราจะเล่าเกี่ยวกับ การพบเจอกันระหว่าง โชคชะตาที่ทาง ฟ้า ลิขิตมานะคะ ตรงนี้ มุ้งกี่ต้องบอกก่อนนะคะว่า โชคชะตา มนุษย์ทุกคนนะคะโดนลิขิตมาอยู่แล้วว่า เราจะต้องมาเจอกับอะไรบ้างตั้งแต่เราเกิดนะคะ ค่ะเราโดนลิขิตมาตั้งแต่บนอยู่ บนสวรรค์แล้ว นะคะ ว่าทุกคนเนี่ย บางท่านเป็นนางฟ้านางสวรรค์ลงมาเกิด บางท่านนะคะ ต้องลงมาชดใช้ เวรกรรมหรือเปล่าหรือว่า เราทำผิดอะไรไว้ในชาติที่แล้วแล้วเราต้องกลับมาแก้ไขในชาตินี้ถูกไหมคะ ค่ะและทุกๆท่านนะคะที่ ได้เป็นมนุษย์เนี่ย เขาลิขิตมาว่าโชคชะตาของคุณจะต้องมาพบเจอกับอะไรนะคะเกิดในครอบครัวไหนนะคะแล้วก็ คุณต้องมาเจอกับสถานการณ์อะไรเป็นต้นว่า นะอยู่ในครอบครัวแบบไหนสังคมแบบไหน และก็การทำงานของเราแบบไหนนะคะทุกๆขั้นตอนที่เรา ได้รับรู้และได้เกิดมาและได้ใช้ชีวิตมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กจนถึง ปัจจุบันค่ะ และ ทุกท่านล่ะคะ ทุกท่านคิดว่า ผ่าน พ้น วิกฤตอะไรมาบ้าง นะคะ แต่ว่าโชคชะตาเนี่ย ทุกท่านค่ะ อย่างที่บอกเนาะ เราจะรอให้โชคชะตานำพาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะเราก็ต้องมีความพยายาม เราจะอยู่เฉยๆแล้วมันจะประสบความสำเร็จมันไม่ได้นะคะ ค่ะ ปุ้งกีบอกตลอดว่า ความพยายามเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งที่เราตีคู่กันไปเลยนะตีคู่กับโชคชะตาเลยนะคะ ค่ะและคุณ จะอยู่ตรงจุดไหนอยู่ที่ความพยายามของคุณนะคะ ความพยายามของคุณ คุณสามารถไต่เต้าได้จน จุดที่สูงที่สุด นะคะ แต่ตอนนี้ ปุ้งกีก็ไม่ได้ว่าปุ้งกีจะดีเลิศประเสริฐศรีใดๆแต่ ปุ้งกีที่มาทำคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ออกมาเนี่ย ปุ้งกีผ่านอุปสรรคผ่านพ้นวิกฤต ผ่านพ้นวิบากกรรมมามากจริงๆอยากจะมาเล่าถึง ประสบการณ์ที่ตัวเองได้ผ่านพ้นมาแล้วบางท่านที่มีปัญหาเหมือนปุ้งกีแบบนี้ค่ะ มาฟังได้ฟังก็อาจจะรู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้าง ถ้ามันเป็นประโยชน์กับทุกท่านปุ้งกีก็รู้สึกมีความสุขนะคะแล้วก็ได้ทำเพื่อสังคมบ้างนะคะอย่างปุ้งกีบอกในคอนเทนต์ที่แล้วคอนเทนต์ที่7นะคะ ก็คือมนุษย์บทเรียนที่7นะคะ ทำดีทำไมถึงทำดีเพราะปุ้งกีมีความคิดว่า ปุ้งกีไม่อยากจะเกิดแล้วคือพูดง่ายๆปุ้งกีอยากอยู่บนสวงสวรรค์ จริงๆนะคะ คือปุ้งกีรู้ว่าโอเคถ้าเราจะมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย มนุษย์คือเป็นสัตว์ที่ประเสริฐใช่ไหมคะเราเกิดมาเพื่อทำบุญทำบุญเพื่อเสริมบารมีเพื่อเสริมอำนาจวาสนาเพื่อเสริมบุญกุศลและเราจะได้อยู่บนสวงสวรรค์ ถึงแม้ว่าปุ้งกีทำบาปมาบ้าง ใช่ว่าปุ้งกีไม่เคยทำบาปนะคะ ทำ แต่ เรา ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ ก็คือสิ่งที่เราทำมาเนี่ยผ่านมาเนี่ยเราปรับปรุงปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นะคะเราอย่าไปมองว่าเราทำบาปมา เราคงจะเป็นบาปแบบนี้ไปตลอดชีวิตไม่ค่ะ เราทำดีเพื่อลบล้างบาปได้ค่ะ เราเปลี่ยนทัศนคติได้ เรา เปลี่ยน mindset เราได้นะคะเราสามารถที่จะ ก้าวสู่ สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่แย่ที่สุดขึ้นสู่สิ่งที่สูงที่สุดได้ แต่ปุ้งกียังไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่เราจะ ช่วย กัน ทำสิ่งที่ดีที่สุด ในวันนี้และตอนนี้นะเพื่อที่ไปถึงจุดที่มันสูงที่สุด นะคะตามที่เราสามารถทำได้ ค่ะ ความพยายามในบทเรียนที่1ที่ปุ้งกีทำไว้มนุษย์นะคะบทเรียนที่1ความพยายามทุกท่านดูย้อนหลังได้นะคะปุ้งกีจะทำไมต้องพูดบทเรียนนี้เป็นบทเรียนประเด็นแรกเพราะว่ามนุษย์ทุกคนถ้ามีความพยายามประกบกับ โชคชะตา ก็ให้รู้ไปว่าสวรรค์ท่านจะใจร้ายขนาดนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะใจร้ายขนาดนั้นไม่ช่วยเราถูกไหมคะแต่เราต้องมี ความคิดทัศนคติที่ดี มีความ
ที่เป็นคนที่ดีนะคะแล้วก็ผ่านพ้นเข้ามาในชีวิตเราถือว่าดีมากๆเลยนะคะที่เราได้เจอ บุคคลคนนั้นนะคะถือว่าเราได้เจอคนที่ดีหนึ่งคนในชีวิตเราถูกไหมคะ เราใครดีกับเราเราก็ดีตอบใครไม่ดีกับเราเราก็ถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิตนะคะที่ได้พบได้เจอเขาแล้วเราก็ อย่างน้อย โชคชะตาถือว่าได้มาเจอกันถือว่าเขาก็เป็นผู้มีพระคุณของเราที่ทำให้เรา ยืนขึ้นได้แล้วก็สู้ชีวิตจนถึงทุกวันนี้ถือว่าต้องขอบคุณคนคนนั้นด้วยไม่ว่าจะมาดีหรือมาร้ายก็แล้วแต่นะคะทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิตทั้งนั้นถูกไหมคะนะคะค่ะบทเรียนก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะคะที่poogkieก็พูดไปในคอนเทนต์ที่ผ่านมาก็บทเรียนของชีวิตตอนนั้น หยิบยกมาแค่3ข้อให้นั่นเองนะคะค่ะแต่ว่าpoogkieอยากจะบอกว่านะคะโชคชะตาบางทีเราได้มาเจอคนรักนะคะบางทีคนรักคนคนนั้นก็เป็นโชคชะตาที่เราต้องเจอเขาเพราะว่าบางทีเราติดหนี้บุญคุณเขามาหรือว่า ต้องมาชดใช้ในชาตินี้ถือว่าไม่ บางทีอาจจะไม่ใช่แบบเวรกรรมหรืออะไรนะคะแต่ว่าไม่ต้องคือเป็นถือว่าไม่ได้เป็นการชดใช้กรรมแต่ว่าถือว่าต้องมาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขแต่ถ้าสมมติว่าเรา ไม่มีการปรับปรุงและแก้ไขก็ยังทำเช่นเดิมมันก็เป็นบาปต้องติดตัวไปอีกถูกไหมคะติดตัวจน ตายไปต้องชาติหน้าก็ต้องมาชดใช้อีกไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือจะเป็น มนุษย์ทุกคนที่เราผ่านพ้นเข้ามาในชีวิตเรา มีการโกรธมีการเกลียดได้แต่อย่าอาฆาตมาคาดแค้นนะคะไม่อย่างนั้น อย่างเช่นpoogkieเองเนี่ย poogkieรู้สึกโกรธรู้สึก เกลียดได้แต่poogkieไม่กลับไม่ทำคืนไม่คิดแค้นไม่อาฆาตแค้นเพราะว่าpoogkieไม่อยากจะไปเจอเขาในชาติต่อไปนะคะหรือpoogkieอยากจะหมด ไม่อยากจะ อยากจะไปขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์น่ะก็ไม่อยากจะต้องมาชดใช้กรรมกันสลับกันไปสลับกันมานะคะมันก็เวียนว่ายตายเกิดนะคะมันไม่จบไม่สิ้นแทนที่เราจะอยู่บนสวงสวรรค์แบบสมบูรณ์แบบเราก็ไม่ได้อยู่ถูกไหมคะค่ะถามว่าpoogkieจะต้องไปอยู่บนสวงสวรรค์เลยไหมโอ้โหเธอไม่ทำบาปเลยเหรอทำค่ะทำ แต่เราทำบุญชดใช้บาปไงคะค่ะบาปก็วิ่งตาม บาปก็วิ่งตามเราไม่ทันถูกไหมคะ เนี่ยคือเหตุผลที่ poogkie อยากจะทำคอนเทนต์คือทุกคนไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องวิตกกังวลอะไรนะคะถือว่าเป็นโชคชะตาที่ได้เราได้เจอบุคคลใดถ้าทำให้เราเจ็บเราทุกข์เราก็ให้เขาผ่านพ้นไปถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิตและเราก็สู้ต่อไปหรือเรื่องการเรื่องงานก็แล้วแต่โชคชะตาเราได้เจองานดีงานไม่ดี เรามีความพยายามต่อสู้งานไหนไม่ดีเราก็หางานใหม่นะคะแล้วก็หาสิ่งที่ดีกับเรา แล้วเราก็ จะเจอสิ่งที่ใช่สำหรับเรานะคะค่ะ ในวันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะที่มารับฟังรับชมกันนะ poogkie ก็หวังว่าคอนเทนต์ของ poogkie ทุกๆ